สังขารสรีระ สิ่งไม่เน่าเปื่อยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ สิ่งที่ท่านเห็นข้างหลังคือ พระธาตุจอมกิตินะครับ พระธาตุจอมกิติคือ หนึ่งในเก้าวัดที่ผมตั้งปณิธานว่าขอให้พบ เจอผู้รู้จริงๆนะครับ และนี่ก็คือ หนึ่งวัดในจำนวนเก้าวัดที่ผมตั้งปณิธานไว้ ก็อยู่ไม่ไกลจาก ตัวเมือง เชียงแสนนะครับ เป็นอยู่เป็น พระธาตุที่อยู่บน เขานะ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาก็ ขั้นบันไดน่าจะ หลายร้อยขั้นอยู่นะครับ ก็ ตอนที่เดินขึ้นมา ก็ ถ้าคนปกติก็อู้ทำไมมัน มันอยู่ ไกลจังอยู่สูงจัง แต่ท่านถ้าที่เคยปฏิบัติเนี่ยท่านจะรู้ว่า ท่านจะไม่ได้มองที่ อนาคตคือยอด ยอดเขานะแต่ท่านจะ อยู่กับ การเดินในแต่ละขณะเป็นขั้นขั้นขึ้นมานะครับ โฟกัสอยู่ตรงที่ขั้นบันได ขั้นแรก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  เมื่อเราไปโฟกัส บันไดขั้นสุดท้าย ท่านจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ท้อ แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะฮะ แต่อาการนั้นมันก็เห็นเราจะเห็นแค่อาการนะฮะ อาการของสภาวะนั่นแหละเห็นสภาวะ ถ้าภาษาสมมุติก็คือเหนื่อยหอบนั่นแหละ เห็นอาการของมัน แต่อาการตรงนั้นนะมันไม่มีภาษาบอกหรอกครับ พอเข้าใจนะครับ มันจะเป็นแค่อาการเห็น อาการที่มันเหนื่อย เห็นหัวใจที่มันเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ ไอ้คำหัวคำว่าหัวใจก็เป็นสมมุติแต่ท่านจะเห็นอาการที่มัน การทำงานของหัวใจมันจะบีบ ตุบตับตุบตับตุบตับเพราะ เพราะความเหนื่อยนะฮะ นี่แหละฮะ แต่ ในที่สุดก็เดินขึ้นมาถึงใช่ไหมฮะไม่ไม่เราไม่ต้องไปโฟกัสที่ ปลายทางเราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะ นะครับ พอท้ายที่สุดนั่นแหละ นี่ก็คือ อินทรีย์ห้าพละห้า พอเข้าใจนะครับ อินทรีย์ห้าคือแล้วเรามีความศรัทธาก่อน พอมีความศรัทธาก็ มี วิริยะก็คือพยายามที่จะเดินขึ้นมา เดินขึ้นมาให้มันถึง ในขณะที่เดินก็มีสตินะฮะ มีสติระลึกรู้อยู่กับการเดินในแต่ละขณะที่ผมได้พูดไปตอนแรกนะครับ เมื่อ มีสติอยู่กับแต่ละขณะแต่ละขณะในการเดิน แล้วก็มีสมาธิอยู่กับการเดิน นะฮะ มีสติระลึกรู้อยู่กับการเดินนะฮะ จนถึงที่สุดก็คือ มาถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจที่จะมาถึงนั่นแหละฮะ นี่แหละคือการ ใช้อินทรีย์ห้าพละห้าโดยที่เราไม่ต้อง ใช้ภาษาสมมุตินะฮะ ที่คำว่าอินทรีย์ห้าพละห้ามันก็เป็นแค่ภาษาสมมุตินะฮะ แต่ในแต่ละขณะที่เราเดินขึ้นมานั่นแหละคือ สภาวะธรรมที่มันเกิดให้เราเห็นนะฮะ มันเกิดโดยที่เราไม่ต้องใช้ภาษาพูดนะฮะ แต่เราจะเห็นอาการของมันนะฮะเห็นไหมฮะ อาการที่มันเหนื่อย หอบนั่นแหละ แค่รู้สภาวะแค่นั้นเองนะฮะ ท่านเคยสังเกตไหมว่าสภาวะที่มันเหนื่อยหอบมันเป็นยังไงนะนั่นแหละฮะ คือสภาวะธรรมที่มันเกิดให้เราเห็น นะครับ นี่แหละฮะคือพระธาตุจอมกิติคือหนึ่งในเก้าวัดที่ผมได้ตั้งปณิธานไว้ขอให้ พบเจอผู้รู้นะฮะผมก็มาเจอนะฮะ ผมก็มาเจอกันพูดถึง ความไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนั่นแหละมันทำให้ผม จุดประกายและแสวงหาความไม่มีอะไรนะฮะ เราคิดอยู่ตลอดว่า มันคืออะไรทั้งๆที่ มันอยู่กับตัวเราหมดเลยนะฮะ สภาวะธรรมพุทธะมันอยู่ในตัวเราหมดเลยนะครับ เราไปแสวงหาที่อื่นนะ ไอ้ความไม่ไรไม่มีอะไรก็คือ ความคิดของเรานั่นแหละ มันคิดปรุงแต่งไม่จบไม่สิ้น มันก็เลย หาจุดจบไม่ได้ เมื่อไรที่เราหยุดคิดปรุงแต่งนั่นแหละเจอสภาวะความไม่มีอะไรตั้งแต่แรก เนี่ยก่อนที่ผมจะคุยกับท่านเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรหรอก เห็นไหมฮะ เมื่อไรก็ตาม ที่เราใช้ความคิด หาเหตุหาผลนั่นแหละมันมีแล้วนะฮะ มนุษย์ห้ามความคิดไม่ได้นะครับ แต่ความคิด ที่ผมพูดในขณะนี้คือความคิดที่จะ หาเหตุหาผลหรือมีข้อสงสัยอยู่ตลอดเวลานะฮะ ธรรมะไม่ใช่เรื่องสงสัยนะฮะเป็นเรื่องของความเข้าใจ นะครับ มันอยู่เหนือเหตุเหนือผลธรรมะ นะ นั่นแหละฮะการที่เขาถกเถียง ถกเถียงกันเรื่อง ธรรมะเรื่องสังขารพระว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมนะมันก็ยังอยู่ใน ขันธ์ห้าอยู่นะ อยู่ในเรื่องของความคิดปรุงแต่งอยู่ ไม่ว่าสรีระของพระจะเป็นสิ่ง เน่าเปื่อยหรือไม่เน่าเปื่อย มันไม่ใช่เหตุผลนะฮะ ไม่ใช่เหตุ เหตุคือเราคิดไหมคิดไหมปรุงแต่งไหมนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้น การถกเถียงเรื่องสรีระของพระจึงไม่ใช่ หนทางของการหลุดพ้นยังอยู่ใน วนเวียนอยู่ในขันธ์ห้าอยู่นะฮะ สังขารสรีระจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นคือถ้าเราต้องการหลุดพ้นคือท่านต้องออกจากสิ่งเหล่านี้ ออกจากความคิดปรุงแต่งเหล่านี้ ไม่งั้นท่านไม่เจอนะ ความไม่มีอะไรตั้งแต่แรกก็คือหยุดความคิดปรุงแต่งมันไม่มีอะไรหรอก นะครับ นั่นแหละ พอเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดเรื่องการตั้งปณิธานหรือการตั้งเป้าหมายจึงเป็นสิ่ง จำเป็นนะฮะจำเป็น ที่จะทำให้เราไปถึง เป้าหมายหรือตั้งปณิธานเอาไว้นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้น ไอ้การที่จะเอาสังขารสรีระของพระที่มรณภาพไปแล้วมาถกเถียงกันจึงไม่ ไม่จบนะฮะไม่จบ ถกเถียงกันเพื่อเอาชนะยังไงก็ไม่จบนะฮะธรรมะ ธรรมะคือ ต้องเห็นกระบวนการของความคิด ที่มันจะเกิดนั่นนะ ต้องเห็น ผมพูดเรื่อง อินทรีย์ห้าพละห้านั่นแหละ ท่านต้องเห็นเห็น ความคิดที่มันจะเกิด ไปถกเถียงเพื่อจะเอาชนะนั่นแหละ มันจึงไม่จบไงฮะ เมื่อก่อนนะผมก็เคย หลงเหมือนกันนะครับหลงไป กราบไหว้ สรีระ สังขาร เพื่อหวังที่ตัวเองจะ มีบารมีอะไรคุ้มครองนะฮะ ทั้งๆที่ความจริงมันอยู่ที่ความคิดเราหมดเลยนะครับ นี่แหละฮะ การตั้งปณิธาน มันทำให้เราเห็นเป้าหมายที่เราจะไปจริงๆนะฮะ เพราะท้ายที่สุด เรื่องธรรมะเนี่ยมัน เป็นเรื่องกระบวนการความคิดหมดเลยนะครับ ใจล้วนทางโลกเราก็ต้องใช้ความคิดนะฮะเพื่อ เพื่อที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพนะฮะ หรือมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ ใช่ไหมฮะ มรรคมีองค์แปดมีอะไรก็ไปหาดูเอานะครับ การที่ใช้ชีวิตทางโลกก็ต้องใช้มรรคนะฮะ มรรคมีองค์แปดนะฮะ พอถึงที่สุดนะฮะก็คือ สมาธิปัญญานั่นแหละสามตัวสุดท้าย พอเข้าใจนะครับ นี่คือหนึ่ง พระธาตุจอมกิติคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่ง ในจำนวนหลายๆที่ที่ อำเภอเชียงแสนนะฮะ ผมได้ตั้งปณิธานเอาไว้ที่นี่นะฮะ มันทำให้เรามีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงนะฮะ การตั้งเป้าหมาย หรือการตั้งปณิธาน คือเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราไป แสวงหาจน ในที่สุด ก็คือการหยุดแสวงหา ก็คือจบไม่ไม่มีอะไรแล้ว นะ เมื่อไหร่ที่ยังแสวงหาอยู่ไม่จบ นะ เหมือนที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วเรื่อง ครูบาบุญชุ่มมันแหละ ปฏิบัติมาเยอะแยะแต่ไม่ได้อะไรสักอย่างมันไม่มีอะไรให้เอาให้ยึดไงฮะ บางทีเราก็ไม่เข้าใจความหมายที่ท่านแปลที่ท่านพูด ก็เลยแสวงหากันไม่จบไม่สิ้นทั้งๆที่ ท่านกำลังจะ ใช้อุบายในการสอนธรรมะนะครับ พระอาจารย์หลวงพ่อครูบาบุญชุ่มก็คือหนึ่งในพระที่ ผู้คนศรัทธามากนะครับใน ทางจังหวัดเชียงรายและหลายๆจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ นั่นแหละฮะ ท่านปฏิบัติมาเยอะท่านก็บอกว่า แต่ไม่ได้อะไรเลยเห็นไหมฮะ ความปฏิบัติการปฏิบัติคือการละนั่นแหละ ละซึ่งความเป็นอัตตาตัวตนละทุกอย่างนั่นแหละ ลาภยศสักการะไม่มีอะไรนะ มันมีเพราะอะไรมีเพราะความคิดนั่นแหละ ความคิดที่เราปรุงแต่งเอานั่นแหละ นะครับ ก็ยังมีอีกอ่า หลายวัดนะครับที่ผมตั้งปณิธานไว้แล้วก็พยายามที่จะไปให้มัน ได้ครบทุกวัดก็จะมีเหลืออยู่วัด ที่จำจำได้หลักๆก็ ไปทำคลิปแล้วแต่ยังไม่จบก็คือวัด วัดธาตุเขียวนะที่จะออกไปทางเชียงของแล้วก็ วัดพระธาตุสองพี่น้องนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นั่นแหละฮะคือ การตั้งปณิธานมันทำให้เรามีจุดหมายมีเป้าหมายนะครับ ที่จะไปให้มันถึง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ มีเป้าหมาย ที่จะค้นพบทางหลุดพ้นก็ขอให้เจอนะครับ ขอให้ตั้งปณิธาน เพื่อจะไปให้มันถึงนะครับที่สุดแห่งทุกข์นะฮะ ยุคนี้เป็นยุคที่ คนสามารถที่จะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ง่ายนะครับ ยุคต่อไปเราก็ไม่รู้นะฮะมันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้เราคือการอยู่กับปัจจุบันกับปัจจุบันเหมือนตอนแรกที่ผมเดินขึ้น บันไดมาไม่รู้กี่ กี่ร้อยขั้นนะครับผมก็อยู่กับ ขั้นแรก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 จนมาถึงขั้นสุดท้ายนะฮะ เมื่อไรที่เราเอาจิตไปผูกกับขั้นสุดท้ายมันก็จะเหนื่อยกับการ การเดินขึ้นมานะฮะ ในการเดินก็ดูสภาวะธรรมไปด้วยนะฮะ ดูการที่มันรู้สึกเหนื่อยอะไรเนี่ยก็ว่าไปนะฮะเห็นความคิดปรุงแต่งเห็นอาการที่มันเหนื่อยหอบนั่นแหละ มันก็เป็นแค่ภาษาสมมุติขึ้นมา ความจริงไอ้อาการเหนื่อยหอบมันไม่มีภาษาหรอก มันเป็นแค่สภาวะธรรมให้เรารู้แค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานแล้วก็ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ สวัสดีครับ นี่แหละครับ ถ้าเราจะมองเห็นว่าโอ้ ถ้าเรามองไปอนาคตทำไมมันไกลจัง เมื่อไหร่จะเดินถึงนะครับ เนี่ยถ้าถ้าถ้าเราเดินไปอยู่กับ ปัจจุบันรู้สึกตัวแต่ละ แต่ละขั้นแต่ละขั้นไปเนี่ยมัน ท่านจะไม่ได้รู้สึกอะไร นะฮะ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราไปโฟกัสว่า ทำไมมันไกลจังเมื่อไหร่จะเดินถึง เนี่ยฮะ ท่านกำลัง คิดถึงเรื่องอนาคตนะครับ ตอนนี้คือ ให้ท่านรู้สึกกับ การอยู่กับปัจจุบันขณะนะครับ เนี่ยอยู่กับการเดินลงไปแต่ละขั้นละขั้นละขั้น อย่าไปโฟกัสว่าเมื่อไหร่มันจะถึงนะครับ อยู่กับปัจจุบันขณะนี่แหละไอ้ปัจจุบันขณะนี่แหละก็คือการ ในขณะที่เราเดินเนี่ยมันจะ เห็น นะฮะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยเราจะเห็นความคิดมันเกิดดับ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป บางทีก็ไม่มีความคิดเกิดขึ้น แต่ถ้ามันมีความคิดเกิดมาขึ้นมาท่านก็จะเห็น นะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเราโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะ ปัจจุบันกับการเดินนะครับ อยู่กับปัจจุบันนี่แหละเดิน ไปเนี่ย เดินไปแบบ ธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องไปโฟกัสว่าเอ่อ ปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะนั่นกำลังหลงอีกแล้ว มันไม่มีภาษาอะไรหรอกไอ้ปัจจุบันขณะนั่นน่ะ ไอ้สิ่งที่ผมพูดก็คือ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ ตอนที่ผมไม่พูดเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ การระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะมันจะทำให้เราเห็น กระบวนการทั้งความคิด คิดไปเรื่องอนาคตเรื่องอดีต นะฮะ คิดไปเรื่องอนาคตอดีตอะไรครับ นู่นนะ อดีต อดีต นี่คือปัจจุบันนะครับ อย่าไปโฟกัสอนาคตนะฮะ อยู่กับปัจจุบัน อดีตโผล่มาให้เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวก็ไปอนาคต กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ดูอาการไป เมื่อเราย้อนไปดูอดีตเราก็จะรู้รู้สึก ไปอนาคตเราก็รู้ แต่เราก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อนาคตยังไม่ถึง ปัจจุบันดี อนาคตย่อมดีแน่นอน อย่าไปคิดถึงมัน มันจะดีไม่ดี อยู่กับปัจจุบัน อนาคต ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันแล้ว สนุกแน่นอน นี่คือวัดสมสนุก ทางขึ้นไปพระธาตุจอมกิตินะครับ หลายร้อยขั้น เห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องอนาคต หรือเรื่องอดีต เห็นไหมฮะ ในที่สุด อนาคต ก็ไม่มี อดีตก็ไม่มี สิ่งที่มีคือปัจจุบันขณะ เห็นไหมฮะ อนาคต ก็ไม่มี มันผ่านมาแล้ว ตอนนี้คือมีแต่ ปัจจุบันขณะ เห็นไหมครับ นี่แหละคือธรรมะ สวัสดีครับ